ว่าข่อยเศร้าจุดข่อยเศร้าจุดงวดหนึ่ง ข่อยสิเบิ่งว่าผู้ใดสิได้เลขหยัง อันอีกแล้วเลขรถยังไม่ได้ให้เลขอะไรเลยมาอันอะไรเนี่ย หนึ่งห้าเก้าเนี่ยมันราคาทูบกูไม่ได้จุดธูปงวดเนี้ยกูไม่ได้จุดธูปงวดเนี้ย เข้ามาบ่ทันเบิ่งหยังดอกบ่ทันฟังหยังดอก เว้าพูดปัดบ่รู้เรื่อง เขาเอฟธูป กูบ่ทันได้จุดมือนี่นะกูบ่ทันได้จุดงวดนี้กูบ่ได้จุดธูป กูบ่ทันได้จุดมือนี่นะกูบ่ทันได้จุดงวดนี้กูบ่ได้จุดธูป ขอวิธีบูชาปู่หน่อยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งกลับมาบอกนะคะพอดีหนึ่งมาซื้อของนะคะ เขา ซี เอฟ ธูปแหมเขา ซี เอฟ มูเจ้าพิมพ์ ซี เอฟ ให้มันแน่ ซี เอฟ ธูปมันสิได้บ่เข้าใจผิดบ่แม่นว่าข่อยจุดได้ข่อยยังบ่ทันจุด ขอบคุณค่ะ เอออีหลีแหม่ข่อยบ่ทันได้จุดบ่ทันได้จุดบ่ได้จุดเลยงวดนี้นะข่อยว่าข่อยเศร้าจุดข่อยเศร้าจุดงวดหนึ่งข่อยสิเบิ่งว่าผู้ใดสิได้เลขหยัง มันสิตรงกันบ่ทางประเทศสิฝันตัวเดียวกันบ่ เออราคาถูกก็จับเป็นเลขโอ้ยกูขายอีหยังก็บ่ได้ว่าที่นี่หวยมันสิบ่ออกสองเก้าเก้าติได้ว่าที่นี่หวยมันสิบ่ออกสองเก้าเก้าติ โอ้ ทำอะไรก็ผิดแม่ขออนุญาตหัวอีหลีเฮ็ดอีหยังก็ผิด ราคาธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทบ่แม่นเลขธูปราคาธูป เขาเขาซื้อธูปร้อยห้าสิบเก้า บ่แม่นพวกกูจุดธูป บักภาคมึง ฟังก่อน กูเนาะ ดีโตนกูแน่ท้อ อย่าหาเฮ็ดแต่แนวให้กูถูกด่าหลาย มันสิเป็นจังซั่นบ่ มันสิเอาไปออกเบิดซุอย่างเลยติเว้าอีหยังมันก็เอาไปออกเบิด เฮ้ย ข่อยเมื่อย ผู้เจ้าเมื่อยนำข่อยบ่ ราคาของมันก็ไปว่าข่อยเป็นเลข โอ้ยเนาะ ชีวิต ยังบ่ทันได้จุด อย่าให้มันเตรียมอันเถาะยังบ่ทันได้จุดหยังอยู่ อย่าเฮ็ดให้แม่สูนเอ้ยอย่าให้คนกูสูนเถาะดีโตนกูเถาะ ทั้งยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่แหม ราคาธูปก็เป็นเลขอีหลี ราคาธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราคาธูป เออ บ่มีอิหยังสิอันมึงอันราคาขายของกู บ่ไหวเด้ ราคาธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทได้สิบชิ้น ส่งฟรีร้อยห้าสิบเก้า ถ้ามึงสิเล่นจังซี่มึงก็อันเบิร์ดสองเก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าอันเบิร์ดอีภาคเว้าหยังก็บ่ได้เว้าก็บ่ได้พูดก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ไม่มีอะไรอันอันราคาถูกอีหลีถ้าออกราคาถูกสิหัวเราะคักๆเลยแม่เนาะโอ้ถ้ามันออกมาก็สิด่ากูอีกล่ะ